เราพูดถึงเรื่องของฝนตก
อืม
ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับแม้ว่า
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้หนักเท่ากับเมื่อวันก่อน
อืม
ค่ะ
น้ำที่ท่วมขังอาจจะดีขึ้นบ้างบางจุดแต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังหลงเหลืออยู่
อืม
แต่จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยองครับเพราะว่าที่ระยองนี่ฝนตกหนักมาต่อเนื่องแล้วก็น้ำท่วมถือว่าครั้งนี้สถานการณ์หนักมากนะครับมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จำนวนมากทีเดียวครับ พาคุณผู้ชมไปดูนะครับนี่เป็นความเสียหายครับ นี่คือสภาพหลังจากดินภูเขาเนี่ยสไลด์ลงมาครับ แล้วดินมันสไลด์ลงมามาทับบ้านทับรถยนต์ที่อยู่ในพื้นที่บ้านเขาหินแท่นเขาคอกที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ เคราะห์ดีนะครับที่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคนในบ้านนั้นหนีออกมาทันรอดตายหวุดหวิดครับ ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้กันครับคุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้ถูกต้นยางพาราโค่นทับฮะ จนหลังคาเนี่ยพังลงมาครับ แล้วก็ไปทับรถยนต์เก๋งพังเสียหายแต่เช่นเดียวกันยังเคราะห์ดีที่คนในบ้านเนี่ยวิ่งหนีตายออกมาได้ก่อนนะครับ นี่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองชาวบ้านที่ประสบเหตุเนี่ยเขาบอกว่าอยู่อาศัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ มาแล้วครับไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้มาก่อนเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันในพื้นที่เนี่ยนะครับสี่ชั่วโมงเต็มๆ ตกต่อเนื่องสี่ชั่วโมงโดยก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงระเบิดดังขึ้นมาครับดังมาจากทางภูเขาอะครับ
ครับ
ค่ะ
ดังมาจากเทือกเขา พอได้ยินเสียงดังทุกคนในบ้านนี่รีบวิ่งออกมานอกบ้านเลยครับ
อืม
แล้วคล้อยหลังไม่นานคุณผู้ชมครับ ทั้งดินทั้งต้นไม้ มันหักโค่นแล้วมันก็ไหลลงมาจากภูเขาเคราะห์ดีที่ไหวตัวทัน
อืม
ได้ยินเสียงก่อนหนีออกมาได้ทัน
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหไม่อยากคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ เอาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองเช่นเดียวกันนะครับไปดูนี่ฮะคุณผู้ชมครับสถานการณ์นี้รถคันนี้คือรถรับส่งนักเรียน
ครับ
ติดอยู่กับกระแสน้ำ แล้วคุณผู้ชมดูว่าน้ำไหลแรงขนาดไหน
น้ำแรงมาก
โอ้น้ำแรงมากครับนี่อยู่ที่บริเวณหน้าสภ.สำนักทองนะฮะ
โห ค่ะ
บนถนนสายสำนักทองกระเฉดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
โอ้โฮ
โดยในรถรับส่งนักเรียนเนี่ยมีนักเรียนอยู่ด้วยนะครับ รายงานข่าวบอกว่ามีนักเรียนอยู่ภายในรถเนี่ยเก้าคน
อืม
ทั้งหมดกำลังจะไปโรงเรียนตามปกติแต่มาเจอมวลน้ำมหาศาลครับ
ค่ะ
มวลน้ำนี่มาจากไหนไม่ทราบก่อนหรืออย่างไรว่าตรงนี้มีน้ำท่วม
อืม
น้ำป่าครับคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
น้ำป่ามันมาครับมันไหลบ่ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็แรงด้วยครับจนรถเนี่ยไม่สามารถขับต่อไปได้ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นไปฟังเสียงช่วงที่เกิดเหตุครับ
เนี่ยครับในช่วงที่มีเด็กนักเรียนกำลังลงจากรถนะครับแต่ว่ากระแสน้ำมันแรงจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
เชือกที่จับรั้งเอาไว้เนี่ยพอหลุดมือไปปุ๊บโอ้โหน้ำพาไปหมดเลยนะครับไปทั้งผู้ใหญ่ไปทั้งเด็กนักเรียนนะครับส่วนนักเรียนที่เหลือที่ติดอยู่ในรถ ก็ตกอกตกใจครับ เนี่ยฮะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งหน้าเลยนะครับความตื่นตระหนกเกิดขึ้นทั้งกับผู้ที่หลุดลอยไปและผู้ที่ยังคงอยู่บนรถนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไม่ได้มาแค่แบบนี้อย่างเดียวนะฮะมันเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ จนกระทั่งเนี่ยครับเท่าที่เห็นนะครับท่วมขึ้นครึ่งคันของรถหกล้อในการรับส่งนักเรียนหนึ่งนี้ไปแล้วนะครับ เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับระดับน้ำเริ่มจะลดลงนะครับอาสากู้ภัยก็เลยเกาะไต่ไปตามเชือกเนี่ยแหละครับซึ่งมัดกับตัวรถกับเสาไฟเอาไว้และค่อยๆทยอยพาเด็กนักเรียนลงมาจากรถทีละคนทีละคนครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ฮะนี่เกิดขึ้นในเมืองนะครับ
อืม
กระแสน้ำป่ามันไหลหลากเข้ามาในพื้นที่เมืองแบบนี้ครับเอาล่ะแต่สุดท้ายครับก็ช่วยเหลือเด็กออกมาได้ทั้งหมดอย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะนี่ช่วยเด็กออกมาก่อนส่วนรถเนี่ยเขาบอกว่ารอน้ำลดลงกว่านี้ก่อนแล้วค่อยไปเอารถเคลื่อนย้ายน่าจะประมาณเช้าวันนี้แหละค่ะน่าจะเคลื่อนได้นะคะส่วนอีกที่หนึ่งยังคงอยู่ที่ระยองนะคะต่อไปดูที่ถนนสายกระเฉดค่ะอยากให้ดูความแรงของน้ำป่าพัดรถสามล้อเครื่องตกถนนไปเลย
อืม ครับ
ไปดูนะคะอยู่ที่ถนนสายกระเฉดนะคะก่อนที่จะไหลไปติดกับต้นยางโชคดีนะที่ติดกับต้นยางมีต้นยางมาช่วยไว้
อืม
เจ้าหน้าที่อบต.ต้องนำเชือกโยงตัวเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่กับรถคือคุณยายนะคะเข้าไปช่วยคุณยายกว่าจะช่วยออกมาได้ทุลักทุเลแล้วก็ยากลำบากมากเพราะดูกระแสน้ำ
ครับ อืม
ครับ
อืม
น้ำนี่คือแรงมากต้องฝ่าน้ำเชี่ยวเข้าไปสุดท้ายช่วยคุณยายออกมาได้อย่างปลอดภัยโอ้โหตรงนี้นี่น่ากลัวมากอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกน่าเป็นห่วงเหมือนกันคือที่หมู่บ้านท่าเรือแกลงอยู่ที่ตำบลชากพงอำเภอเมืองค่ะ น้ำท่วมสูงเพราะตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่รับมวลน้ำที่ไหลหลากก่อนที่จะออกสู่ทะเลเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงช่วยกันตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงดึกท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็เพิ่มปริมาณอย่างเร็ว ขณะที่ทางปภ.จังหวัดพร้อมกับหน่วยงานทหารล่าสุดจัดกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนยังคงตกลงมาซ้ำในพื้นที่ค่ะ
ครับนี่สถานการณ์ก็หนักทีเดียวนะครับสำหรับที่จังหวัดระยอง กลับมาในพื้นที่ปริมณฑลครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าที่รังสิตปทุมธานีฮะ ตรงจุดนั้นที่เรารายงานเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับตรงทาง ยกระดับตรงรังสิตหน้าห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่เรานำเสนอไปเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมสูงนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันยังต่อเนื่องนะครับช่วงคลองหนึ่งช่วงสะพานแดงธัญบุรีเนี่ยก็ต่อเนื่องเชื่อมต่อกันชุมชนเขื่อนสะพานแดงในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีครับ ทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีนครรังสิตแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกัน ไปทำแนวคันดินป้องกันระดับน้ำครับ เพราะว่าระดับน้ำจากคลองรังสิตประยุรศักดิ์ตอนนี้เนี่ยมันเอ่อล้นแล้วครับ ข้ามแนวเขื่อนเข้ามาบนถนนแล้วครับแล้วก็เอ่อล้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้ว นี่ต้องลงพื้นที่ไปปฏิบัติการปฏิบัติการกันอย่างเร่งด่วนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับเพราะว่าน้ำในคลองรังสิตประยุรศักดิ์เนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าฝนยังตกหนักต่อเนื่องหลังจากที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้เท่ากับว่าสองวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฝนยังตกในพื้นที่ต่อเนื่องมาสองวันแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่และชาวบ้านครับด้วยช่วยกันกรอกกระสอบทรายกั้นที่บริเวณริมเขื่อนสะพานแดงเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำเอ่อล้นเข้ามาจำนวนมากนอกจากฝนที่ตกลงมาแล้วมวลน้ำ ที่มาตามคลองด้วย
อืม
ถ้าจุดนี้คลองรังสิตเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่รับน้ำต่อมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับก็จะไหลมารวมกันที่คลองรังสิตประยุรศักดิ์นี่แหละครับซึ่งจะต้องสูบน้ำออกไปยังเจ้าพระยาที่ประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำกึ่งถาวรปากคลองรังสิตเพียงจุดเดียวครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาก็คือพอมันเป็นจุดเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการจะระบายน้ำต่อการจะพร่องน้ำครับ
อืม
มันก็เลยเอ่อล้นคลองรังสิตมาเลยเอ่อล้นและท่วมบ้านเรือนแล้วตอนนี้ฮะ พลตำรวจโทคำรณวิทย์นายกอบจ.ปทุมธานีท่านบอกว่าพยายามแก้ไขปัญหากันในเบื้องต้นนะครับด้วยการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมพื้นผิวการจราจรเพื่อการสัญจรไปมาเอาให้เดินทางกันได้ก่อนตอนนี้ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พร้อมกันนี้เรียกร้องไปยังเจ้าหน้าที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้กรมชลประทานและเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงด้วยครับอยากจะให้ออกมาช่วยเหลือประชาชนด้วยและขอให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนชุมชนสะพานแดงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมสูง นี่ลงพื้นที่ไปตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาแล้วก็มีรายงานบอกว่าทางกรมชลประทานเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาดูในพื้นที่
อืม
นายกอบจท่านเจท่านก็เลยร้องไปบอกนี่ต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือหน่อยเข้ามาดูแลชาวบ้านกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ในการระบายน้ำนะครับไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสามารถทำได้นะครับเพราะมันผูกพันกันหลายส่วนด้วยกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับกรมชลประทานเองก็ต้องลงมาช่วยกันด้วยนะฮะ
ค่ะ